สวัสดีครับ ผมปั๊บโปเตโต้นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมนะครับ ก็มาทำอะไรเพราะว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเราทำทุกอย่างที่นี่หมดนะครับ ทั้งอัดทั้งซ้อมทั้งคิดเพลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาตามไปดูว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง คงได้มีแน่นอนวันนี้เรามีช่วงนี้เราเข้าห้องอัดนะครับ เราคงต้องเตรียมตัวอัด แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีซ้อมดนตรีนิดหน่อย เพราะว่าอัลบั้มนี้เราทัวร์ไปด้วยแล้วก็ อัดไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง มีที่ตรงไหนบ้างทำอะไรกันบ้าง
ความมืดเท่าบางทีก็ทำให้เห็น
อันนี้เป็น <laughs> จักรยานเด็กเล่นนะครับ ขี่มานานไหมก็ น่าจะ เกือบปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบขี่แบบเป็น เรื่องเป็นราวนะ เราก็แค่แบบขี่ ออกกำลังกายนะครับ คือแบบว่าบางทีวิ่งแล้วเนี่ยเข่ามันก็จะเจ็บอะไรเงี้ย ก็เน้นขี่จักรยานมา
คิดวุ่นวายปล่อยมันไป เรื่องของวันวาน
ชื่อห้องซ้อมครับ ยูเรกา ยูเรกามันแปลว่า เจอแล้ว พบแล้วอะไรเงี้ยเป็น symbolic ให้กำลังใจตัวเองกัน <laughs> โอเค
เห็นปลายทางแค่ริบหรี่ แสงสว่างที่แม้
ข้างในเป็นห้องกลองนี่เป็นทีมงานครับ ตอนนี้พอดีว่าเดี๋ยววันนี้เรามีอัด เครื่องดนตรีด้วย ฉะนั้นก็เลยมี ทีมงานมาช่วยกันครับ จริงๆมันมันเราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นห้องอัดนะครับ เราคิดว่ามันคือห้องซ้อมดนตรีอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็น่าจะสร้างมาประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆได้แล้วครับ แล้วก็ เริ่มจากซ้อมอย่างเดียวก่อน พอซ้อมสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า อุปกรณ์การช่วยเหลือเราพอมีอะไรเงี้ยไปหยิบยืมจากใครมาได้บ้างอะไรเงี้ยก็ เฮ้ยเอามา แล้วก็ลองอัดดูว่าแบบเออคุณภาพเสียงมันโอเคไหมเป็นไปอย่างที่เราพอใจ happy ไหมอะไรเงี้ยแล้วสรุปแล้วมันโอเค มัน happy นะครับก็เลย อัด สรุปเราก็เลยอัดที่นี่ ปกติซ้อมดนตรีกันบ่อยไหมก็บ่อยนะคือทุกครั้งที่ที่มีวันหยุดก็จะซ้อม ยกเว้นว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ซ้อมเนี่ยก็คงจะเป็น เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นครอบครัววันครอบครัวซะส่วนใหญ่เหมือนนักกีฬาก็ต้องอยู่ตัวนิดนึงนะพี่ห่างมาแล้ว มาพร้อมกับเบบี
วุ่นวายปล่อยมันไป เรื่องของวันวานปฏิทิน ยัง
ซ้อมที่บ้านแล้วข้างบ้านเขาด่าไหมครับ
ไม่ด่าครับเพราะว่าเราทำห้องเก็บเสียง เรียบร้อยก็คือก็คือทำบุเก็บเสียงทุกอย่าง แต่ก็ใช้อัดมาหลายเพลงแล้วนะ อย่างฮูฮู ฮูฮูก็อัดที่นี่นะครับ กี่พรุ่งนี้ก็อัดที่นี่เหมือนกันอะไรเงี้ยห้องนี้มันทำพร้อมกับตอนผมทำบ้านพอดีแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แพงจนน่าเกลียดเพราะว่าเราก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านค่อนข้างเยอะอาจจะไม่ได้สั่งวัสดุ จาก ห้องอัดโดยเฉพาะ แต่ก็ใช้จากตามความเข้าใจ จากที่เวลาเราไป ไปไปไปใช้ห้องอัดมาอะไรเงี้ยครับแต่ผมผมโชคดีที่ว่าคนที่ทำบ้านให้ผมเขาดีเขาเอ่อเขาเคยทำห้องเก็บเสียงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยโชคดีครับ
แสงสว่างถึงแม้จะเลือนลางให้เห็นปลายทางแค่ริบหรี่
เอ่อวันนี้ก็จะมาดูเป็นวันที่พบผมซ้อมแล้วก็อัดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการซ้อมซ้อมดนตรีก่อนซ้อมดนตรีก็จะมีนี่ครับมีจะมีเสียงแบบตุ้ดิ้งตุ้ดิ้งตามเนี่ยเห็นไหมมาเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาตามสไตล์สบายๆครับสบายๆคือแต่ <laughs> แต่ละคนก็จะยืนกัน ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แยกครับพี่เหนือแยกเนี่ยคนนั้นคือกลองกลองอยู่ข้างในเพราะว่าเสียงดังมากนะครับ ทุกอย่างที่เราฟังจะออกมาจาก ลำโพงตรงนี้ครับเบสเปียโน กีตาร์ อันนี้พี่เบิ้ลนะครับเป็น sound engineer ของวง Potato นะครับแต่ขาดพี่คนนี้ไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูว่าซ้อมเป็นยังไง ส่วน เรื่องของการ record แป๊บนึงครับพี่ เก็บกดอยากอัดแล้ว ฟ้า ไร้ดวงดาว ความมืดเท่าบางทีก็ทำให้เห็น ค่า ของความสว่าง กลิ่นดอกไม้งดงาม ถูกลมพัดปลิวไปกลายเป็นละอองล่องลอยไป กับคืนใหม่ในยามเช้า อย่าไปคิดวุ่นวาย นี่คือซ้อมโชว์ครับเป็นโชว์หนึ่งก็ ช่วงนี้เราเราทัวร์คอนเสิร์ตไปด้วยก็เลยต้องเอาซ้อมสคริปต์ของเอ่องานโชว์ต่างๆที่เราต้องไปโชว์เนี่ยก็หนึ่งโชว์ทุกครั้งเวลาซ้อมนะครับก็จะต้อง ให้จบไปในประมาณชั่วโมงครึ่งนะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีประมาณสิบกว่าเพลงนะครับก็ทวนทวนไปเหมือน
วันนี้ก็มีแก้ไข
เล่นซ้ำ
สคริปต์หลายจุดเหมือนกันนะ
ๆใช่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 
วันนี้ก็จะมาโดนโดนเชือดครับ
นิดนึงครับมาแก้ไขจุดบกพร่องนะครับยิ่งเล่นไปเราก็จะเจอข้อเสียว่าอะไรเราควรแก้ไขประมาณนี้ครับ มา เสียใจ สักวัน ต้องผ่านไป ไร้เรี่ยวแรง
เนี่ย
อ๋อ
หรือว่าอยากอีก
อีกนิดนึงได้ไหมพี่ มันก็ต้องลงเลยอะ ยอ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยยังพอได้
มรับมัน ฝืนก้าวเดินต่อไป แม้ใจ ไร้เรี่ยวแรง ยอมรับมัน สักวัน จะเข้าใจ รอย น้ำตาที่ไหล สักวัน จะหมดไป ต้องประมาณนี้ มาถึงเรื่องของการ part ของการ record แล้วก็บันทึกเสียงนะครับคือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า อันนี้มันเป็นวิธีเฉพาะของวง <laughs> วง Potato นะที่ที่เรารู้สึกเราเราไม่ได้คิดว่าคนอื่นทำยังไงคือแต่ว่า จริงๆแล้วห้องนี้มันเป็นห้องที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการบันทึกเสียงพอหลังๆเนี่ยเริ่มลองมีการบันทึกเสียง ดูลองเพื่อที่จะเอามาฟังนะครับเหมือนเอามาเช็คเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันยังไงนะพี่มีความเป็นไปได้
คือช่วงที่เราซ้อมเนี่ยเราจะชอบอัดเก็บไปด้วยครับ
อืม
ทีนี้พอ ก็เลยครั้งแรกเราก็ถามพี่เบิ้ลว่าเฮ้ยพี่พออัดได้เปล่าถ้างี้เราจะได้ไม่ต้อง ไปเช่าห้องอัด
ไปที่อื่น
ข้างนอกมีสมาธิดีเวลาไปอัดห้องอัด มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งตรงเรื่อง
เราต้องซ้อมมาเยอะมาก
ของเวลาแล้วก็มันนอกสถานที่มันก็จะมีความกดดันพอสมควรอะไรเงี้ย
กดดัน แต่จริงๆก็ต้องมันก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณแบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีที่เขาแบบว่าพัฒนามาแล้วแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆจริงๆแล้วเรายืมของมาจากพี่ๆศิลปิน
หลายคน
หลายท่านอยู่นะครับ
ครับตรงนี้เป็นเซตของโมโนกาม่านะครับเป็น preamp เป็นค่าย Shadow Hill นะครับนี่เอาไว้สำหรับเสียงร้องนะครับเป็น preamp
อาร์ ที ดี วัน
แล้วก็มีด้านล่างก็เป็นของ เอ พี ไอ นะครับตัวนี้ก็เป็น preamp เหมือนกัน
สี่ channel
สี่ channel นะครับตัว เอ พี ไอ ก็โดนอยู่แล้วครับจริงๆมีเรายืม
ตี
พี่ๆมาหลายคนนะครับอย่างอย่างอย่างเซตนี้ก็จะเป็น ข้างบนนี้ก็จะเป็นของพี่ต้นซิลฟูนะครับตัวนี้ของผมเองครับเอามาจากบ้านนะครับไม่เกี่ยว
ถ้ารวมฮูฮูกับกี่พรุ่งนี้ด้วยก็เพลงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสามเพลง ตอนนี้นะครับซึ่งผมว่ามันอาจจะทะลุไปหน่อย นิดไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
คือคือตอนทำ demo ทำไว้เยอะเนาะ
อืม
แล้วก็คุยกับปั๊บว่าเขาไม่อยากตัดเพลงก็จริงๆแล้วเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเราเราเรารู้สึกกับมันเราเราเราคิดว่ามันใช่เนี่ยเราก็อยากใช้มันลงในอัลบั้มด้วยจริงๆเพราะว่าอย่างบางทีบางทีถ้า
อืม เก็บไว้
เออมันก็ไม่ได้ใช้แล้วมันก็เป็นมันก็น่าเสียดาย
เก่าแล้ว
มันก็น่าเสียดายงั้นก็เพราะว่า เพลงมันปัจจุบันนะ
อืม
พอบอกว่าเอ๊ะเก็บไปใช้ชุดหน้ามันมันใช้ไม่ได้แล้วใช่มันใช้ไม่ได้นะครับ
ก็ไม่ปัจจุบันแล้วครับ ก็เลยต้องใช้อยู่ในอัลบั้มนี้ให้หมด เดี๋ยววันนี้จะมีการบันทึกเสียงด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆคงเป็นมือกลองนะครับก็คือน้องการนั่นเอง เป็นเพลงเร็วด้วยครับยังไม่เคยได้ยินด้วยแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงมีข้างนอกเล่นไปด้วยพร้อมกันนะครับลองดู
เพลงนี้มันจะ เป็นเพลงเดินๆหน่อยครับ ควบๆก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ต้องใช้ กำลังเยอะเหมือนกัน เพราะว่า เราจะมีเทคนิคเรื่องการซอย hi-hat ตลอดทั้งเพลงครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ อย่างนี้ครับ ก็มีลูกเล่นนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเดินเดินเป็นจังหวะที่แบบว่า โยกๆหน่อยครับผม
เพลงนี้ก็ยัง ไม่มีเนื้อร้องนะครับเรายังมีทำนองแล้วก็มีดนตรีอยู่นะครับส่วนเนื้อร้องเนี่ยก็กำลังม่วนกับคนเสื้อฟ้าที่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับว่ายังไง
สวัสดีครับผมโจเหมือนเพชรอมระนะครับเป็น Lyric Director ของ Potato อัลบั้มชุดนี้ครับผมอัลบั้มชุดนี้ก็คือเขียนเนื้อนะครับแล้วก็คิดคอนเซปต์แล้วก็วางโครง โครงคอนเทนต์ที่จะพูดนะครับขั้นตอนการทำงานกับ Potato นะครับก็คือก็เป็นวิธีการที่ผมไม่เคยไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นวิธีใหม่ก็คือเข้ามาคลุกคลีกับ Potato แล้วก็คุยกันเยอะคุยกันมากๆเลยนะครับคุยแล้วก็ เก็บเกี่ยวสิ่งที่ที่เราพูดกันเนี่ยแล้วก็มาแต่งเป็นเพลงนะครับอัลบั้มชุดใหม่ตอนนี้ในตัวของเพลงเนี่ยมีครบแล้วนะครับสิบสามเพลงแล้วก็ในส่วนเนื้อเพลงเนี่ยมีเจ็ดเพลงแล้วนะครับก็เดินเลยไปครึ่งทางแล้วก็ทยอยอัดการฟังเพลงในอัลบั้มชุดนี้นี่ เหมือนกับว่าฟังได้ทุกเพลงอยู่ในอารมณ์ไหนก็ได้นะครับ
คิดว่าไม่มีทางจะไปแล้วที่ใครนั้นจะรู้คำตอบ
นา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 ปานาปานาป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 า ปาปาปา ปา นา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 
นา
ปาปา ปา ปาปา ปา
โดยภาพรวมของชุดนี้นะครับก็จะเข้มข้นทางความคิดมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้เครียดซะจนแบบ แบบเป็นผู้รู้แจ้งอะไรขนาดนี้นะครับก็ก็คือเหมือนกับคนที่อยู่ในวัยเนี้ย ก็จะโตไปตามความคิดความคิด เราอยู่ในวุฒิภาวะไหนเราก็สื่อสารออกไปอย่างนั้นเรารู้สึกอะไรเราก็พูดไปอย่างนั้นนะครับก็ ก็มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นให้ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ เหมือนกับตกตะกอนความคิดขึ้นไปด้วยนะครับ
กี่พรุ่งนี้น้ำตาถึงจะหยุดไหล
เหมือนคนคนหนึ่งที่เขาเริ่มจากคนที่ ไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันก็เหมือนชีวิต
ย้อนไปสมัยผมวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับมันเป็นวงดนตรีขนมนิดหน่อยฮะแต่พอผมมาอยู่ตรงนี้วงโปเตโต้เนี่ยคือการพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนลิงมาเป็นคนอะไรอย่างเงี้ย
วง Potato คือจริงๆแล้วคือการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทำงานอยู่ด้วยกันเหมือนโรงเรียนกินนอนนะครับเหมือนโรงเรียนแบบที่จะต้องอยู่โรงเรียนเดียวกัน
สำหรับผมโปเตโต้คือเด็กคนหนึ่งที่ตัวผมเองก็สามารถเรียนรู้ชีวิตได้จาก ตัวเขา
ชีวิตประจำวันที่ไม่เกี่ยวข้องกับดนตรีเลยนะครับก็คงเป็นการเล่นกีฬา นะครับตอนนี้ก็ ไปเข้าฟิตเนสบ้างมีเล่นบาสเกตบอลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการรวมตัวบาสเกตบอลกับ พี่ๆเพื่อนๆศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเจ๋งบิ๊กแอสนะครับคุณอมค็อกเทลนะครับแล้วก็คุณเต่าสวีทมันเล็ตนะครับก็มีมุมที่อาจจะเตะฟุตบอลไม่เก่งนะครับก็ถนัดกีฬาบาสเกตบอลก็จะไปเจอกันกลุ่มนั้นก็ช่วงนี้ช่วงนี้จะนัดเจอกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
คือพอดี ผมมีครอบครัวเล็กๆครับครอบครัวก็ส่วนใหญ่จะอยู่ครอบครัวครับก็จะจะจะพา ลูกสาวไป ไปเล่นไปเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะคือจะให้เวลากับครอบครัวซะส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่จะเที่ยวขี่มอไซค์ ชอบชอบไปทาง racing racing หน่อยครับ
ออกไปตีแบดบ้างแล้วก็ปั่นจักรยานในหมู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยามเช้า อย่าไปคิด
วันนี้เอาพับสีชมพูมาป่ะครับ
อะไรนะครับ
พับ สีชมพู
อ๋อโอ้โหใครเผาวะเนี่ย
การเนี่ยเห็นมันเป็นคนทาเล็บดำๆมีแป้งพับเอาไว้ปะเวลาเวลาอุ๊ยจะออกไปแล้วหน้ามันจะมีแป้งแป้งพับสีชมพู
จริงๆแล้วมันเป็น เป็นส่วนลึกข้างในครับผมผมจะชอบอะไรที่สวยๆงามอย่างเดินดูของเล่นเงี้ยหุ่นยนต์ผมไม่ค่อยมองครับ อยากได้นะแต่พอไปเดินดูพวกตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยมันจะมีความที่แบบ สวยงามมากกว่าหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงหนึ่งก็ ชอบผู้หญิงไงแล้วอยากให้ผู้หญิงรู้ว่าเราเป็นคนจริงใจแค่ไหนแล้วก็ปักคอตติสให้เป็นตัวก็ประมาณอย่างเงี้ย เป็นรูปผู้หญิงเอ้ยผู้ชายอุ้มผู้หญิงกินน้ำอะไรเงี้ย ผมว่าเรื่องภาพลักษณ์กับสิ่งที่ชอบมันมันก็คงไม่ขัดแย้งครับเพราะว่า ใจผมมันสวยงามครับผม
คือโอมอยู่กับผมมานานสุดนะครับหน้าตาเขาเหมือนคนนิสัยไม่ดีอะแต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วเขานิสัยดี
ทุกคนมี dark side อะครับ แค่ผมแค่ทำสิ่งที่ผมแบบผมไม่ใช่แบบพวกแบบ เก็บไว้อยู่กับตัวอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยผมเปิดเปิดครับผมปกติสบายสบายถ้ารู้สึกว่าอันไหนมันลำบาก ผมพูดออกมาเลย
อย่างของพี่ปั๊บนะครับก็ จะดูแบบเป็นเป็น head เป็น leader ของวงสุดแล้วมีความ หน้าตานี่มีความแบบมุมานะใครมองใครก็ใครจะรู้ว่าเขาแบบเป็นคนที่แบบว่า ติงตองที่สุดแล้วอะถ้าเกิดแกปล่อยมาสักหนึ่งทีเนี่ย คือผมหลบให้เลยจริงๆเขามาทีเอ้ยอ่างมาแล้ว แล้วโคตรเหมือนเลย
พี่หังเป็นคนที่มีคนมีความรับผิดชอบสูงมากเป็นคนค่อนข้าง คิดเยอะเหมือนกันจะออกท่าทางหรือว่าจะเล่นกีตาร์ยังไง
ถ้าพี่ห่างถ้าเอาพี่ห่างหาหาต้องเวลาพี่ห่างไม่ทำงานครับ
เขาก็เหมือนเป็นอีกคนเลยเขาก็จะเหมือนคนปัญญาอ่อนนิดนึง
จริงๆก็เป็นแบบนั้นเพราะว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ คนเราเวลาทำงานอย่างอย่างผมเนี่ยเวลาทำงานเราก็จะค่อนข้าง อินไซต์มากๆเราจะแบบว่าเราก็ตั้งใจทำแต่ว่า พอนอกเหนือเวลางานเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เรา hang out ได้เรา relax ได้เราก็จะ เราก็จะเต็มที่กับมัน
สำหรับแฟนๆ Potato นะครับก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนติดตามเรามาตลอดเลยนะครับยังไงอัลบั้มใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ก็อยากจะรบกวนแบบ พินิจพิจารณาดูลองค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับแล้ว แล้วผมว่าเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คืออะไรก็ต้อง ลองเปิดใจรับฟังกันหน่อยครับ
อย่าไปคิดวุ่นวาย
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี